ยินดีต้อนรับกลับสู่ Next Gear Reviews แหล่งข้อมูลที่คุณเชื่อถือได้สำหรับการรีวิวแบบตรงไปตรงมามุมมองจริง และนวัตกรรมยานยนต์รุ่นใหม่ หากคุณหลงใหลในรถยนต์ไฟฟ้าดีไซน์ ล้ำสมัย และรถอัจฉริยะที่สร้างมาเพื่อการใช้งานจริงที่นี่คือที่ของคุณ และวันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2025 นั่นคือ BYD Seagull เมื่อคุณได้ยินชื่อ Seagull คุณอาจนึกถึงสิ่งที่เล็กว่องไวและอาจมีความน่าประหลาดใจอยู่เล็กน้อย ซึ่งนั่นก็ตรงกับสิ่งที่รถคันนี้เป็น BYD Seagull ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถ EV ราคาประหยัดธรรมดาแต่มันคือผู้เปลี่ยนเกมในกลุ่มไมโคร EV ที่กำลังสร้างกระแสไปทั่วทั้งเอเชียและยุโรป ด้วยขนาดที่เล็กภายนอกฉลาดภายในและสมรรถนะที่เกินคาดสำหรับราคา นี้ Seagull อาจเป็นรถ EV ที่คนเมืองหลายคนรอคอย เริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อน Seagull ไม่พยายามทำตัวให้ดูล้ำยุคเกินจริงมันดูเรียบง่ายทันสมัย พร้อมไฟหน้า LED คมชัดกันชนหน้าที่ดูสปอร์ตเล็กน้อย และเส้นสายแอโรไดนามิกที่เน้นความประหยัดพลังงานมันไม่ได้พยายามแกล้งทำเป็นรถสปอร์ตแต่มันยอมรับในสิ่งที่มันเป็นรถเมืองที่ฉลาดว่องไวและออกแบบมาเพื่อใช้งานจริง ในเรื่องขนาดต้องบอกเลยว่ามันคือรถสำหรับขับในเมือง โดยแท้จริง ด้วยความยาวไม่ถึง 4 เมตรทำให้ขับลัดเลาะในจราจร หรือจอดในที่แคบได้อย่างสบายแต่ถึงจะเล็กภายนอกเมื่อก้าวเข้ามาข้างในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่กว้างเกินคาดออกแบบอย่างชาญฉลาด และให้ความรู้สึกที่หรูหรากว่าที่คิด ภายใน BYD Seagull ปี 2025 แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการด้านดีไซน์ของ BYD อย่างชัดเจน ด้วยแดชบอร์ด 2 โทนหน้าจอสัมผัสหมุนได้ขนาด 10.1 นิ้ว และหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบการควบคุมต่างๆ เป็นมิตรกับผู้ใช้ และรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay Android Auto และอัปเดตแบบ OTA มีการเลือกใช้วัสดุที่ดูดีในตำแหน่งที่เหมาะสม ทำให้รถคันนี้ไม่ให้ความรู้สึกเหมือนของราคาถูกเลย และเมื่อคิดว่าราคารถคันนี้อาจต่ำกว่า 500,000 บาท ก็ถือว่าน่าทึ่งมาก ในด้านสมรรถนะ Seagull ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวติดตั้งด้านหน้าให้กำลังประมาณ 74 แรงม้าฟังดูอาจไม่มาก แต่เมื่อเทียบกับน้ำหนักและขนาดรถมันก็เพียงพอสำหรับการขับในเมืองอย่างสบายอัตราเร่งตอบสนองดีควบคุมง่ายพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำ และช่วงล่างแม้จะออกแบบมาเน้นขับในเมืองก็ซับแรงกระแทกได้ดีในระดับรถกลุ่มนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือเรื่องของแบตเตอรี่ และระยะทาง Seagull ปี 2025 มาพร้อมแบตเตอรี่ Blade Battery จาก BYD ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ LFP ที่มีชื่อเสียงเรื่องความปลอดภัยความทนทาน และประสิทธิภาพ มีให้เลือก 2 ขนาดคือ 30 กิโลวัตต์ที่วิ่งได้ประมาณ 300 กิโลเมตร และ 38 กิโลวัตต์ที่วิ่งได้มากกว่า 400 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับการชาร์จเร็ว DC ที่ชาร์จจาก 30-80% ได้ในไม่ถึง 30 นาที ในเรื่องความปลอดภัย Seagull ก็มาพร้อมระบบพื้นฐานที่ครบครัน มีถุงลมนิรภัย 6 จุดระบบเบรก ABS ควบคุมเสถียรภาพ และระบบเตือนออกนอกเลนรุ่นสูงสุด ยังมีกล้องรอบคัน และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันแม้จะไม่ถึงระดับของเทสลาหรือวอลโวแต่ก็มากเกินพอสำหรับรถ EV ราคาประหยัด อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นคือเรื่องของราคาแม้จะยังไม่ประกาศราคาทั่วโลกอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นราวๆ 400,000 ถึง 450,000 บาท ซึ่งทำให้มันเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกที่สุดในตลาดโลก และราคานั้นก็ไม่ได้แลกมาด้วยคุณภาพที่แย่เพราะBYDมีชื่อเสียงเรื่องความน่าเชื่อถือ และแบตเตอรี่ของเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำของโลก แน่นอนรถคันนี้อาจไม่เหมาะกับทุกคน หากคุณต้องการรถสำหรับขับทางไกลวิ่งความเร็วสูง หรือบรรทุกของเยอะๆ Seagull อาจไม่ใช่คำตอบแต่สำหรับคนเมืองนักศึกษาหรือครอบครัวที่มองหารถคันที่สองมันคือรถที่ใช่แน่นอน นอกจากนี้ยังรองรับระบบจ่ายไฟกลับภายนอกหรือ V2L อีกด้วย ซึ่งคุณสามารถใช้รถชาร์จไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าระหว่างเดินทางหรือแม้แต่ในเวลาฉุกเฉิน และที่สำคัญที่สุดคือผลกระทบเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อม Zero Emission ใช้พลังงานต่ำ และกระบวนการผลิตที่ใส่ใจโลก Seagull ปี 2025 อาจไม่ใช่รถที่ดูยิ่งใหญ่ แต่มันคือการปฏิวัติแบบเงียบๆของวงการ EV ทั่วโลก สุดท้ายนี้BYD Seagull ปี 2025 คือรถที่เล็กแต่สบายเรียบง่าย แต่ฉลาดราคาย่อมเยา แต่ไม่ได้ดูถูกคนซื้อมันอาจไม่ใช่รถที่สร้างกระแสในหมู่นักแต่งรถแต่มันคือรถที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนจริงๆ บนถนนในทุกๆ วัน ขอบคุณที่รับชม Next Reviews หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะพาคุณไปรู้จักไม่ว่าจะเป็น SUV หรือ Crossover ขนาดกระทัดรัด หรือ EV ราคาประหยัด ถ้าเป็นของเจเนอเรชันใหม่ เราจะรีวิวให้คุณดูก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า